มีอะไรหรือสร้อยดอกหมากถึงได้หน้าตื่นมาหาแม่อย่างนี้
เสด็จพ่อมีรับสั่งให้ท่านเหล่าซือไปทูลเชิญพระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้าเฝ้า ลูกคาดเดาว่าน่าจะเป็นเรื่องไม่ดีนักเพคะ
ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าคิดไว้ ลูกแม่เป็นห่วงใครกันล่ะ
ลูกก็ต้องเป็นห่วงเสด็จพ่อนะสิเพคะ เพราะกษัตริย์อโยธยามีฝีมือเก่งกล้าแค่ไหนใครๆก็เห็นกันอยู่
แถมยังเป็นผู้มีบุญญาบารมีด้วยใช่ไหม จงวางใจเถิดลูกรัก เรื่องนี้เป็นเรื่องดีมากกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวแม่จะพาเจ้าไปเฝ้าเสด็จพ่อด้วยกันก็ได้
จะดีเหรอเพคะ พระเจ้าสายน้ำผึ้งเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเป็นการภายในส่วนพระองค์
คงไม่เป็นไรหรอกน่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเจ้าด้วยนี่นา
เกี่ยวกับลูกเหรอเพคะ ลูกไม่เข้าใจ
งั้นก็ตามแม่ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้สิ จะได้ยินกับหูเห็นกับตาดีกว่าให้คนอื่นมาเล่าให้ฟังเป็นไหนๆ
พี่เอี้ยง บุกเข้ามาทำไม นี่เป็นตำหนักในขององค์หญิงนะ
เพราะพี่อยากจะพบองค์หญิงของน้องโบตันกับน้องติงตังนะสิถึงได้รีบร้อนเข้ามาอย่างเนี้ยถ้าจะมีความผิดก็ยอม
แต่องค์หญิงไปเฝ้าฮองเฮาเราไม่ยอมให้เราตามไปด้วยเนี่ย บางทีอาจเป็นเรื่องเดียวกับที่พี่เอี้ยงท่านร้อนใจก็ได้นะ
เรื่องที่ฮ่องเต้มีรับสั่งเออให้องค์เหนือหัวของพี่เข้าเฝ้าใช่ไหมล่ะ แสดงว่า องค์หญิงก็คงจะระแวงเหมือนกันว่าอาจเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นได้เฮ้ย ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใจ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวข้าจะทุบหลังให้ท่านพี่จะได้รู้สึกผ่อนคลายกว่านี้
รู้สึกสบายดีจังน้องติงตังทุบให้แรงอีกกว่านี้ก็ได้
โบตันจะช่วยพัดวีให้อีกคน
เฮ้ย ชาติที่แล้วอาเอี้ยงคงทำกุศลอะไรมาแน่ๆชาตินี้ถึงได้มีความสุขแท้ๆต่อให้ไม่แก่ตายก็ไม่เสียดายชีวิตละวะ
พระเจ้าสายน้ำผึ้งขอเข้าเฝ้าพระเจ้าข้า
รีบเชิญเขาเข้ามาเลย
พระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
มานั่งด้วยกันที่นี่ สร้อยดอกหมาก รินน้ำชาให้พี่เขาสิ
เพคะเสด็จพ่อ
ฮ่องเต้ให้เราเข้าเฝ้า และมีฮองเฮากับองค์หญิงประทับอยู่ด้วยอย่างนี้ ไม่น่าจะมีเรื่องร้ายอะไร
จากเหตุการณ์เมื่อคืนทำให้อาไม่ค่อยสบายใจ และอยากจะชดใช้ความผิดให้มากกว่าการขออภัย อาถึงได้เชิญหลานมาพบในวันนี้ สร้อยดอกหมากคือลูกสาวบุญธรรมที่อารักมากเหมือนแก้วตาดวงใจ อาขอมอบให้เป็นสมบัติของหลานชาย หวังว่าจะยินดีรับไว้
เสด็จพ่อ
เป็นพระกรุณาหาที่เปรียบมิได้พระเจ้าค่ะ แต่หม่อมฉันคงจะรับไว้มิได้
เสด็จพี่
ลูกสาวเราไม่ดีตรงไหนท่านถึงไม่ยอมรับ
อย่าทรงบังคับเขาเลยเพคะ ต้องโทษลูกที่ไม่มีค่าและไม่คู่ควรกับเขาผู้ทรงบุญญาบารมี ลูกทูลลาเพคะ
เดี๋ยวก่อนสร้อยดอกหมากเข้าใจผิดแล้ว
อืมถ้าอยากให้ลูกสาวอาเข้าใจถูกหลานชายก็รีบตามไปสิ นิ่งเฉยอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์อะไรแน่
พระเจ้าค่ะหม่อมฉันจะเรียกตามองค์หญิงไปเดี๋ยวนี้พระเจ้าค่ะ
ยังมีหวังนะฮองเฮา ลูกสาวเราเนี่ย คงไม่งอนหรือเล่นตัวมากเกินไป ไม่อย่างนั้นแผนที่วางไว้คงไม่มีทางสำเร็จได้
สร้อยดอกหมากอย่าเพิ่งไป ฟังพี่พูดก่อนได้ไหม
ปล่อยหม่อมฉันเพคะ ถ้าทรงรังเกียจหม่อมฉันก็อย่าแตะต้องให้เสื่อมเสียพระเกียรติอย่างนี้
เจ้าเข้าใจพี่ผิดแล้ว ที่พี่ปฏิเสธเสด็จพ่อของน้องน่ะ เพราะเห็นว่าสร้อยดอกหมากคนนี้ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีและมีหัวใจ ไม่ใช่สิ่งของที่จะเที่ยวยกให้ใครเป็นการไถ่โทษกันง่ายๆอย่างนี้
แต่สตรีชาวฮั่น เป็นสมบัติของบิดามารดา ย่อมยินดีปฏิบัติตามคำสั่งในฐานะลูกกตัญญูเพคะ
แต่พี่ไม่อยากได้ลูกกตัญญูของใคร พี่อยากได้หญิงที่มีใจยินดีด้วยพี่ และรักพี่เช่นเดียวกับที่พี่รักสร้อยดอกหมากคนนี้
เสด็จพี่
แค่บอกมาคำเดียวเท่านั้นว่า เราสองมีหัวใจดวงเดียวกัน พี่ก็จะพาเจ้ากลับไปเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่ทันที
ดูนะสิฮองเฮา เจ้าสายน้ำผึ้งจูงมือลูกสาวเรากลับมาแล้วเห็นไหม
เสด็จพี่ทรงปรีชาดูท่าจะสำเร็จตามที่คิดไว้นะเพคะ
หม่อมฉันพาสร้อยดอกหมากกลับมาแล้วพะยะค่ะ
งั้นอาจะถามอีกคนนะว่า หลานชายเต็มใจจะรับลูกสาวบุญธรรมของอาคนนี้ ไปเป็นข้ารับใช้ที่อโยธยาหรือไม่
หม่อมฉันไม่บังอาจให้น้องหญิงไปเป็นข้ารับใช้ แต่จักถนอมไว้ประหนึ่งแก้วตาดวงใจของหม่อมฉันเช่นกันพระเจ้าค่ะ
เป็นสัญญาของลูกผู้ชายสินะ
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ และลูกผู้ชายคำไหนก็เป็นคำนั้นพระเจ้าค่ะ
เจ้าได้ยินแล้วนะสร้อยดอกหมากลูกพ่อ ในที่สุดพ่อก็หมดห่วงในตัวเจ้า ชักชายินดีจริงๆพ่อจะให้จัดพิธีสยุมพรอย่างยิ่งใหญ่อโยธยาและเมืองซองจะเป็นทองแผ่นเดียวกันตลอดไป <laughs> ช่างมีความสุขอะไรอย่างนี้
จำปี จำปา บอกให้ใครเอาไม้มาไล่ตีไอ้ตุ๊กแกพวกนี้ให้หนีไปพ้นๆหน่อยได้ไหม วันนี้มันเป็นยังไงกันนะ เดินออกจากห้องก็ถูกจิ้งจกร้องทัก พอมาถึงตำหนักเสด็จแม่ ตุ๊กแกก็เซ็งแซ่กันใหญ่
จำปีไม่กล้าไล่มันเองหรอกเพคะ เดี๋ยวมันโดดกัดมีหวังหัวใจวาย
เขาว่าถ้าตุ๊กแกกัดใครแล้ว ไม่ปล่อยง่ายๆด้วยนะจำปี
นึกว่าใครมาส่งเสียงอะไรที่นี่ มีอะไรไม่สบายใจอีกแล้วหรือจันทนา
ลูกรู้สึกเหมือนกับว่าสังหรณ์ใจบางอย่างเพคะเสด็จแม่ ถูกทั้งตุ๊กแกและจิ้งจกร้องทัก
แม่ก็รู้สึกเขม่นตา เดี๋ยวเป็นข้างซ้าย เดี๋ยวก็ย้ายมาข้างขวา
เขาว่ากันว่าขวาร้ายซ้ายดีเพคะ
แล้วถ้าทั้งขวาทั้งซ้ายล่ะจำปี
ก็คุ้มดีคุ้มร้ายนะสิพี่จำปา อุ๊ย พระอาญาไม่พ้นเกล้า จำปีไม่ได้เจตนา แต่ว่าปากมันพาไปเพคะ
พวกปลาหมออย่างเจ้า มันน่าจะจับมาเย็บปากซะ อืม แม่นึกออกแล้วล่ะจันทนา ให้คนไปตามโหรหลวงดีกว่า บางทีเราอาจจะหาคำตอบได้